เพียงด้วยอำนาจพระข้าแดงขอจงบันดาลให้น่านปลอดภัย
ครับสวัสดีครับท่าน พี่น้องที่เคารพทุกท่านครับท่านผู้ฟังที่เปิดสวทน่าน 94.75 เมกะเฮิรตซ์ทุกท่านครับรวมถึงท่านที่ เปิดพอทางเคเบิลทีวีรวมถึงภาพและเสียงทางอินเทอร์เน็ต นะครับที่ส่งกระจายเสียงไปทั่วโลกให้พี่น้องนะครับทราบ หู้เรื่องราวข่าวสารที่เกิดขึ้นในเมืองน่านวันนี้ป้ากันเจ้าวันจันทร์ที่ 6 มิถุนายน 2554 ต้อนรับเจ้านี่ด้วยสายฝน ตีน กระนำลงมานะครับหวดลงมากันเลยใกล้แจ้ง แล้วก็ทำให้การเดินทาง ไปมาลำบาก และโดยเฉพาะหลายๆพื้นที่ นะครับมีคีเปอร์ ถนนอาจจะมื่นนะครับก็ขอฝากความปรารถนาดีผ่านรายการนี้ไปยังพี่น้องทุกท่าน เจรถเจราด้วยความระมัดระวังครับ คือ ความเอื้ออาทรซึ่งกันและกันในการเดินทางขับรถจ้า ก็ยังรับทราบว่าหลายๆพื้นที่ก็ยังเฝ้าระวังกันอยู่ก็ช่วงนี้เป็นหน้าฝนครับ ก็เหมือนธรรมดานะครับเนาะในการเตรียมความพร้อมต่างๆหลายๆคนคงฮู้กันดีว่าจะต้องเนี่ยอย่างกันพ้อง ก็ส่งความปรารถนาดีครับ ก็ยังเชิญชวนกันนะครับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปมันจะได้ยินเสียงของผู้สมัคร สลับ เปลี่ยนกันไปจนครบทุก3เขตวันพุธก็เป็นของ พรรคอย่างนะเบอร์10นะครับวันพุธจะไล่กันไปในรายการที่ทีมงานฟังนะครับเนาะ หลายคนอาจจะแบบ เปิ้งใจดีเสียงคนนั้นคนนี้ออกต้องฟังครับถึง3เขตจะอู้ในรายการที่นี่มันนั่นวันละคนวันละคน นะครับไล่กันไปตาโอ้ย <laughs> สะดุ้งหมด ฟุตบอล นะครับ ต้องฟังนะครับเป็นการ ประชาสัมพันธ์อย่างถูกต้องคือปล่อยพี่น้องนะครับทราบรวมกันจะได้ฟังเสียง ของผู้สมัครทั้ง3เขตในรายการที่นี่มันนั่นและก็รายการอื่นสลับผลัดเปลี่ยนกันไป นะครับพอผ่านการพิจารณาของคณะกรรมการและก็กกต.จังหวัดน่านในเรื่องของ การ ลงสมัครอาสาเป็นตัวแทนของพี่น้องนะครับ ก็ยังขอเชิญชวนวันนี้วันที่6แล้วนะครับเนาะเหลือเวลาแห่งบ่กี่วัน ที่ทุกท่านจะต้องไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งสสนะครับถ้าเต็มกับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในวันที่3กรกฎาคมที่จะถึงนี้ แล้วก็ท่านที่ แจ้งเจิงอย่างต่างกับเรื่องแล้วก็ต่อไปผูกกับมาอู้นะครับมันผูกกับมาอู้กับท่าน กกต.จังหวัดน่านจะอู้ในรายการอันใดที่คาดจะได้เป็นจะได้ก็ว่ากันต่อไป ช่วงนี้ นะครับมีการเตรียมความพร้อมและการประชุมปรึกษาเรื่องเฉพาะเรื่องของการทำลาย นะครับทรัพย์สมบัติของพรรคต่างๆวันวาวันซื้อกับสายเหนือเหมือนกันนะครับ โดนทวนกันทวนหน้า แจ้งให้เป็นข่าวไป บอกกล่าวแล้วขันกับ ช่วยกันสอดส่องดูแล ทั้งจำทั้งปรับนะครับหรือว่าจะปรับแล้วแต่ พอกรณีเหมาะสม ผู้เสียหายต่างก็ไปแจ้งความไม่เป็นหลักฐานกันเรียบร้อยแล้ว ในฐานะในรายการที่นี่เมืองน่าน แล้วก็ สื่อมวลชนคนหนึ่งก็อยากจะวิงวอนและประชาสัมพันธ์ว่า ท่านไปเลือกตั้งไปใช้สิทธิ์ครั้งนี้อยู่ในจิตในใจท่านนะครับ บ่มีใครมาจูงท่านได้ผมว่าซื่อๆบ่ใครมีบอกท่านได้สั่งท่านได้ฮะถ้าท่านเชื่อมั่นว่าพรรคนี้คนนี้จะเลือกเชิญครับ เข้าไปในคูหาแล้วกับ ชอบพรรคนี้เลือกพรรคนี้ชอบคนนี้กาคนนี้ เตรียมหลักฐานให้พร้อม นะครับผมเชื่อมั่นในสิทธิ์ของพี่น้องทุกคนว่า ทุกคนเชื่อมั่นตัวเก่านะครับเชื่อมั่นตัวเองดีที่สุด จะเป็นจะได้ ภาพรวมของประเทศจะเป็นจะได้ภาพรวมของ ผู้แทนของเมืองน่านจะเป็นจะได้ วันที่3ดึกๆเขาจะได้ฮู้กันก็ขอฝากไว้ด้วยยังขอเชิญชวนอยู่นะครับรณรงค์กันต่อไปเพื่อให้ทุกท่านไปใช้สิทธิ์ร่วมกัน <coughs> วันนี้มีเรื่องราวด้วยจะบอกโดยเฉพาะเรื่องแข่งขันฟุตบอลที่ผ่านมาหลายคนบ่สบายใจเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น นะครับเพราะว่าวันนั้น เมืองน่าน เปิดบ้านเดี๋ยวพอก่อนเป็นตาลืมว่ามาเท่าละ นะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของม้าคะนองศึก แพร่ยูไนเต็ด ขอบคุณเป็นพิเศษวันนั้นลูกพี่ นะครับท่าน นายกนรินทร์เหล่าอารยะนายกองค์การมหาชนจังหวัดน่าน หลังจากโค้ช กนกศักดิ์เตี่ยเหมือน อุดอาสปอร์ตไก่กิตติพงศ์ มนตรีดีอุดและทีมงานได้เข้าไปเยี่ยมไป จะว่าจะได้ไปคารวะดีกว่าครับไปคารวะไปแนะนำตัวเนาะ ตั้งแต่มาอยู่เมืองน่านโคตรเหล่าบ่เกยไป ไหว้ผู้รักผู้ใหญ่ ตีร้องมาจากผู้ว่านะแต่ท่านได้ไปป้าผู้ว่ามาละนะครับเพราะว่าเป็นคนชลบุรีเหมือนกันเดี๋ยวคอยจะสมาร์ทนะครับนะ บินกล้องไว้ <laughs> บินลำโพงเลย โอ้นอ มันเป็นจะนี่นะครับนี่เดี๋ยวนี้ ชีวิตนี่ ตาย นะครับ ก็ได้ไปการแข่งขันเมื่อนั้นหลายๆคนหมายมัน เมื่อว่าสภาพสนามของมทรน่านเนี่ย เหมาะนะครับงาม นะครับ เหมาะสม <laughs> ของคุณสุรินทร์ ขอบคุณ เดี๋ยวนะครับผมจะเบาเสียงนะครับ โอเค เจอเลยครับ นะครับ นี่ครับ หลายๆคนก็หมายมั่นปั้นมือว่าการแข่งขันในวันนั้นเนี่ย เกมออกมานะครับจะสูสีแล้วก็น่าจะเป็นเจ้าบ้าน น่าน FC ที่เอาชนะ นะครับ <laughs> นั่นก็วางแผนกันนะเพราะตัวผู้เล่นก็เจ็บหลายคน โค้ชเหลาก็ได้อู้กันว่าโอ้สามารถเนี่ยฝั่งตัดฝั่งตะเห็บนะครับอาจจะบางน้ำในภาพทั้งนี่นะ ใส่ไปใส่มาเตะก็มีมือลูกสาวของ หมายมันเป็นว่าตั้งรับแล้วก็ใจเกมลุกนะครับใจกองหน้าแล้วก็ใจการเล่นเป็นทีม แต่ปรากฏว่าเขาไปเล่นด้วยเขานะครับเต่าที่หันนะฮะ การทรงลูกผิดพลาด ส่วนใหญ่ หลังจากนั้นก็ได้ เสีย จุดโทษในครึ่งเวลาหลัง หลายคนก็ว่า พอได้เสียจุดโทษนะครับ อารมณ์ ของคนพอ เจ้าบ้านกับ ทีมเยือนเนี่ยมันคนละอารมณ์ ทีมใดได้จุดโทษกองเชียร์ที่มันก็มีความสุขนะครับ เมืองน่านก็เสียจุดโทษ นายทันทีอยู่ในสนามผมบวิจารณ์ นะครับ เสียจุดโทษแล้วก็ โดนนำไปก่อน1-0 อารมณ์เริ่มมาแล้วครับ แต่ต้องยอมรับว่าสิ่งต่างที่มันเกิดขึ้นเนี่ย นะครับ กรรมการผู้ตัดสินในวันนั้น สมเพียรนะครับคำพิอุดจำได้ เป็นผู้ตัดสิน การแข่งขันในวันนั้นใกล้ๆจะจบลงแล้วก็มีการทดเวลาบาดเจ็บ 5 นาที เมืองน่านก็ห้ำขนาดนัก นะครับ ทีมเยือนก็ไข่ให้หมดเวลาไอ้เฮาก็ไข่ให้เวลาเหมือนๆ จนได้ลูกเตะมุม เตะเข้าไปกับหนังนั่งกันทั้งกับ ตึงมงตึงตีนไปเหลนตีนใส่เบอร์16เทลี่ทีแซมบ้าเข้าไปในโกโฮกัน คนเมืองน่าน คน เมืองแปลกเอาละพอเวลามันเหมือนแก นะครับแต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นในวันนั้นผมฝากไปถึงคณะกรรมการนะครับฝ่ายที่นี่ต่างๆคุณมีหน้าที่บันทึก เหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้นในสนามเพื่อรายงานไปยังฝ่ายจัดการแข่งขัน คุณบ่มีสิทธิ์ไปตะโกนด่าไปท่าตีท่าต่อยหมู่กองเชียร์ เป็นการกระทำที่ถือว่าบ่เหมาะสม นะฝากฝ่ายการแข่งขัน พิจารณาเรื่องนี้ตัว อารมณ์เขากำลัง นะครับ บ่พอใจกับผลการแข่งขันบ่พอใจกับการตัดสินของกรรมการ แต่คุณไปต้าตีเขาเนี่ยมันบ่ถูก อู้กำดีบ่สุภาพทุกคนอยู่หันเป็นพยานกันหมดตึงกองเชียร์เฮาตึงกองเชียร์เปิ้นจะลงไปตีหัวจะพอแล้ว มันเป็นภาพที่บ่เคยเกิดขึ้นในเมืองน่านแบบนี้ นะครับไปอยู่อายุอารมณ์เปิ้น มันบ่ถูก ผมบ่ต้องเอ่ยชื่อเนาะเพราะคนฮู้ดีวันนั้น ต้องแก้ไขนะครับคุณมีหน้าที่บันทึกการแข่งขันและรายงานมาส่งให้ผู้อำนวยการแข่งขันผู้อำนวยการตัดสินเปิ้นจะพอ วันนั้น ท่านสุทนปิ่นแก้วครับอดีตผู้อำนวยการกกท.นั่นเป็นประธาน การแข่งขันเป็นผู้อำนวยการพร้อม คุณก็รายงานไปเปิ้นก็หันอยู่คุณก็เขียนไปและผู้อำนวยการแข่งขันจะรายงานไปยังฝ่ายจัดการแข่งขัน กรรมการว่าได้บ่ดีนะครับก็มีคนรายงานกรรมการตัดสินไปยังฝ่ายจัดการแข่งขันและเพื่อจะพิจารณาโทษเอง นี่มายืนบกเวกจี้ มือไปด่าเขา แน่จริงไม่ต้องมาต่อยกูด่ามาถูกไปต้าเขาคนจะเป็น200-300อารมณ์บ่ดีมันจะโดนตีนบ่ได้ วุ่นวายวุ่นวายผมนะครับส่วนหนึ่งผมก็อึดอัดนะครับเนาะในการไปทำงาน มันจะทำให้กองเชียร์เมืองน่านและกองเชียร์ เมืองแปร่เนี่ยพอเป็นกองเชียร์ที่ถอยผมว่าซื่อๆนะทั้งน้องๆเขา มีความปรารถนาดีเขายกทีมไปเชียร์เขาต่างจังหวัดเขาทุกคนเนี่ย ไปด้วยเงินส่วนตัวทั้งนั้นนะ ผมบอกเลย ห้ามมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นทางหน้าผมขออนุญาตด่าออกจื่อเป็นทางการเรียบร้อย แต่ในหนังสือพิมพ์เขียนครับเขียนว่ามันบ่เหมาะสม อันใดตีบดีก็รายงานไปมีหน้าที่บันทึกรายงานบันทึกที่มาต้าตี อารมณ์ของกองเชียร์ท่านก็คงเข้าใจนะเหมือนมาต้องว่ากีฬาทุกอย่างครับ กีฬาทุกอย่าง ถ้ามีไปมือที่สามไปโยยุหรือไปจุดไฟมันลำบาก